สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินน้อง veera นะคะ ครบรอบ 8 ปีเป็นสกินที่แจกฟรีกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสอนรับสกินฟรีแล้วก็จะได้รับสกินฟรีไปพร้อมกันเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมแล้วก็ข่าวสาร ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนกด Subscribe ด้วยนะ ไปสู่ 100,000 sub ด้วยกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับสกิน veera กันก่อนดีกว่านะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เข้ามาก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ กดมาตรงนี้เลยคำว่าหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็จะเจอกับกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เรามาอยู่ที่กิจกรรมนี้นะคะ สกินฟรี 8 ปีแห่งความทรงจำนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เดือนตุลานะคะ จนถึงวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ประมาณ 15 วันนะคะ กดที่เข้าไปเลย นี่ก็จะเจอกับหน้าตากิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็หลายคนก็อาจจะงงนะคะ เราก็งงเหมือนกันล้อเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับอันนี้นะคะ จะเรียกว่านาฬิกาทรายเนี่ย เราต้องสะสมนาฬิกาทรายให้ครบ 10 นาฬิกาทรายนะคะ เพื่อปลดล็อก 1 ด่าน ค่อยๆ ปลดล็อกไปนะคะ ซึ่งวิธีเก็บก็จะมีเล่น 55 ล็อกอินนะคะ แล้วก็ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์เราตอนนี้เราก็เข้ามาล็อกอินกับใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่เล่น 55 แต่ยังไงเราคำนวณแล้วเนี่ย นาฬิกาทรายมันก็ไม่ได้รับภายในวันเดียวอยู่ดีนะทุกคน แต่เนี่ยถ้าเรารวมอันนี้ 5 อันนี้ 2 7 ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น 9 นะคะ แต่มันต้องใช้ 10 นาฬิกาทรายนะคะ ก็ ใครจะเข้าไปเล่น55มาเก็บก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้ให้มันครบ 10 นะคะ ทุกคนถ้าเราครบ 10 ใช่ป่ะมันก็จะปลดล็อกไปเป็นด่านเป็นด่านไป ต้องปลดล็อกให้ครบ 8 ด่านนะคะ เราถึงจะได้เป็นสกิน veera นะคะโดยด่านที่ 1 เราก็จะได้เป็นเค้กครบรอบนะคะ เอาไปใช้ในไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะ จะมีเหรียญนะคะ ด่านที่ 2 ด่านที่ 3 ก็จะเป็นเค้กด่าน 4 เป็น คัมภีร์ทั่วไปนะคะ เสียงเริ่มแหบละ แล้วก็ด่านที่ 5 เป็นลูกแก้วนะคะ ด่านที่ 6 จะเป็นพรของยอนพรของยอนนี่เขาจะแจกเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ ครบรอบ 8 ปีน่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ veera นะคะ 7 เป็นนี่โทรโข่ง8 ก็ สกิน veera นะคะ ก็คือเข้ามาล็อกอินนะคะ สะสมให้มันปลดล็อกให้มันครบ 8 ด่าน ซึ่งเขาบอกไว้นะคะว่าวันที่26 นะคะ 26 เดือนมิถุนายน26 เดือนอะไรวะ เดือนตุลานี้นะคะ ถึงวันที่ 28 เข้ามาล็อกอินเฉพาะ 2 วันนี้นะคะ จะได้รับนาฬิกาทรายไป 50 ซึ่ง 50 นาฬิกาทรายเนี่ย ก็ปลดล็อกไปแล้วนะคะ 5 ด่านอีก 3 ด่านเราก็เข้ามาล็อกอินเล่น 55 ตามภารกิจที่เขาให้ เก็บสะสมนี้นะคะ รับรองว่าได้สกินกันทุกคนแน่นอนนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ปลดล็อกด่านทั้งหมดเพื่อรับสกิน veera แบบนี้นะคะ สกินนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ เป็น 8 ปีที่เอฟเฟกต์โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะว่ายอนกับลิเลน่าเนี่ยเขาจะขายกี่ปองนะคะ มาทุกคนแล้วเรามาพูดถึงกิจกรรมเช็คชื่อตรงนี้นะคะ เข้ามาล็อกอิน เราเข้ามาล็อกอินเก็บอันนี้ก่อนนะ นาฬิกาการเวลานะคะ ปลดล็อกเนื้อเรื่องอะแล้วก็เข้ามาล็อกอินวันศุกร์วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้สำหรับนาฬิกาเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ น่าจะมีเป็นวงแหวนมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนะคะ กิจกรรมก็จะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับสกินฟรี veera ทำตามแล้วก็ครบแบบนี้นะคะ รับสกินไปเลยนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อมาแจ้งข่าวสารแล้วก็รีวิวกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราการเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ